8 สิ่งที่คนฉลาดทางอารมณ์เขาทำกัน ข้อ 1 ไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดถึงเรายังไง มันเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา ข้อ 2 ไม่เสียเวลาไปนินทาใคร และไม่สนใจเรื่องของชาวบ้าน ข้อ 3 เห็นคุณค่ากับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ ข้อ 4 เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ทำ ถ้าไม่ปาให้สุดแรงก็ไปไม่ได้ไกล ถ้าไม่สู้ให้สุดใจก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ข้อ 5 ยอมรับความจริงว่าเราไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่อง ข้อ 6 เห็นคุณค่าให้ถูกคน ข้อ 7 รู้จักฟังให้มากขึ้น เพราะคนฉลาดน้อยจะพูดมาก คนฉลาดมากจะพูดน้อย และข้อ 8 กล้าสู้กับปัญหา ถ้าคุณกล้าหันหน้าสู้กับปัญหา คุณก็จะหาทางแก้ปัญหานั้นได้ หรือต่อให้จะไม่มีทางออกที่ดีที่สุด อย่างน้อยๆ การที่คุณกล้าเผชิญกับมัน และไม่รู้สึกกลัวปัญหาอีกต่อไป นั่นแสดงว่าคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น